สวัสดีทุกท่านด้วยนะสวัสดีกับสมาร์ทชแนลครับผมคุณ Leonne จ้าข่าวตอนนี้อยู่ใน Game Dev Story อ้าว new game กัน ตั้งชื่อบริษัทนะครับ บริษัทสมายดี้ครับผม ครับผม แค่ครั้งแรกของคุณนะ ฉันช่วยคุณได้เท่าที่ฉันจะทำแหละ ที่ช่วยคุณได้ทำให้ขายเกมได้ดีที่สุด อาจจะเป็นของดีก็ได้ แล้วลองจากเกม ถ้ามีคำถามก็ กด System อยู่ที่เกมเมนูแล้วเลือกเมนูนะ ได้หมดคือ สร้างเกมใหม่ครับผม เนี่ย PC เกม ขานี่ก็พอ50 เซน Adventure โอเค โจรสลัด สัตว์ หุ่นยนต์ นินจา เนี่ยนินจาครับผม นินจาผจญภัย ความยาก สปีดแล้ว นี่ความสมจริงครับผม realism นี่คือโปรแกรมเมอร์ นี่คือ คนเขียนกราฟิกของเรานะครับ นี่เกมเมอร์ครับ คนดองใช่ไหมบทเอ้ย คนเขียนบทครับผม นี่เกมเมอร์ นี่คนวางแผนครับ เขาทำอะไรอยู่เขาผมไม่รู้ เจอบั๊กครับผม รู้สึกว่าเกมจะขายไม่ออกนะ สวัสดีตอนเช้า morning ไอโปรแกรมเมอร์เสีย นี่ coder เหรอ ฝึกครับผม นี่ครับอนิเมะ ฝึกด้วยอนิเมะฟิง ฟิง นี่ครับผม โอเค แค่นี้ครับแค่นี้พอ นักเขียนเหรอไหนดูสิ ไม่เอา นี่แหละ โอ๊ยกดผิด โทษโทษโทษ ฝึกเลย เกมเราก็ขายไม่ออกเหมือนเดิมครับ Offer version current game now finish time start working graphic เริ่มทำกราฟิกได้ ใครจะเป็นคนออกแบบตัวละครล่ะ คุณสามารถเลือกคนที่ดีไซเนอร์เจ้าหน้าที่ดีไซเนอร์ครับผม กูเชื่อใจคนอื่นได้ไหม แฟนการ์ตูนหรือ คนนี้ปลอดภัย ภาพสวยครับภาพ เอ้ยมือไปโดน คุย เมื่อไหร่เกมจะขายวะ เขาบอก well done วะ เจอบั๊กอีกแล้ว เนี่ยถ้ามาขึ้นเป็น1 Y ก็ผมก็จะตัดคลิปไปผมก็จะจบคลิปนี้นะ อัดอยู่ เกมยังไม่เสร็จครับ No. Well done. Beta version เรียบร้อยครับ Sound Engineer แค่นี้ก็พอไม่มีเงิน ขอให้เกมเสียงดีอย่างเดียวครับ เสียงดีแล้วก็สร้างสนุก ยังปล่อยตัวเกมไม่ได้ฮะ ตอนนี้เกมเสร็จแล้วครับ กำลังตรวจสอบบั๊ก debug ครับผม Fix bug research data can you use level up your staff เขาบอกว่าเกมเตรียมปล่อยครับกำลังหาบั๊กอยู่ ปล่อยแม่มเลย เฮ้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อย ขอแก้บั๊กก่อน เร็วๆให้มันเกินนั่นแหละ ครับผม เฮ้ยใจเย็น เดือน 9คุณผู้ชม1 ปีเกมออกทีนึง ดู โอ้ฉันเห็นแล้วไอ้สิ เดี๋ยว อัปเกรดตัวนี้ดีกว่า เมน โอเคนี่ฝึก ไม่ฝึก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  level staff level up ไม่ครับไม่ up เขา up คนนี้ ไม่พอครับ อีกนิดนึง สองตัวครับผม ว่าคุณลุงคนนี้น่าจะจัดการหมดสองตัวเองลุง ลุงสู้เขา ยอดเกมเราจะทะลุเนี่ย โอ้ย เร็วๆลุง เออ last one last one morning ลุงหาเช้ากินค่ำเหรอ เร็วๆเกมพร้อมเอาขายยัง ไม่ เร็วสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับ เกมตัวแรกเสร็จแล้วครับ ปล่อยครับ อยู่ในหมู่ไหนเอ่ย โอ้ ผู้ใหญ่3 better luck โอเค โอ้ เด็กก็4ครับ คนโอ้เด็กผู้ชาย คนทำผู้ใหญ่3เด็กชาย4โอ้15แต้ม ไม่ได้คะแนนดีมาก แต่ช่างมัน น่าจะได้ top sales หรอก เกมที่1ครับ เยส เกมตัวแรกโดน sell แล้วครับผม อ๋อ ผู้ชายอายุ12มีคนเล่นอยู่ โอ้ คนเล่นเยอะสุดก็เป็น13ถึง18ครับ โอเค โอ้เงิน โอ้ 20,000ครับ 20,000K เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย profit คืออะไรไม่รู้ เอาสู้ไว้เกม first week sale have just complete ขายไปได้ 11,732 ครับ หรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันต้องไปติดชาร์จ ตุบ เอานี้ให้หมดอะ รูปล้มมันอันนั้นมันคาใจ นี่ครับขายที่ โอ้ยอดเซลล์ยอดเซลล์ 20,000ครับยอดเซลล์ ว้าว เอาเสียงลงหน่อยก็ดี เอาละ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย วันนี้เรามี คอนโซลตัวใหม่มานำเสนอ Exodus Exodus นะเรียก Exodus แล้วกัน เราจะปล่อยมันให้มีเกมมากสนุกแสนสนุกมากมายหลายเกม เราจะ ให้พวกท่านได้ดู ตัวนี้ถูกวางจำหน่ายในราคา 990 โอเค ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ M มาล้าน K หมื่นมั้ง 99,000 ตัว ดีครับเรียกแล้วตัวไฟฟึบเนี่ยผม ยอดขายมันคาใจเหรอ ยอดขายเอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยว เอาเนี่ย profit คืออะไรไม่รู้ครับผม ผมไม่แน่ใจว่ะ เอ้ย เกมเราก็เล่นได้อยู่ในหมู่ 13-18 ปี เกมกูทำติดคุกชิบหายละ ตุ้ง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 ยอดขายมาช้างอ่ะ ตื้อ ปีหนึ่งออกในเกมเดียวกูจะบ้าตาย ให้หมดให้หมดให้หมด อย่าเพิ่งลุกตอนนี้ เร็วยอดขายพุ่งเลยลูกพุ่งเลยลูกเลย30,000นะผมขายไป 33,000 30,032ครับผม ไม่หยุดชนะ ผมอาจไม่ได้ขาย ใส่ขายไม่ออกแล้ว ให้หมดดิ ให้หมดเลย เราจะไปสร้างเกมใหม่ครับ เบื่อแล้ว I'm bored งั้นก็ new game Platform Exodus บริษัทเซนก้านิพอนโอ้ แชร์21นี่ผมนี่เอ้ย ปล่อยวันที่1ปี400วะไม่พอ นี่แหละปล่อยนี้แล้วกัน แพลตฟอร์ม PC Adventure แนว puzzle แล้วกันนะผม เป็น puzzle หน่อย เป็นแนวไหนดี แนว ปริศนา สัตว์ปริศนาเยี่ยมไดเรก ระดับความยากเหรอ นี่กันครับ Purity โอเค ฟึบ มีศูนย์เหรอ โอเคเลยแล้วกัน โอเค Animal Puzzle คนเขียนบทเหรอ ไหนดูคนเขียนบทหน่อย โอ้ เกมเมอร์ อันนี้ฟรีเนี่ยน้อยอ่ะ ร้อยไม่เอาเปลืองนี่ก็พอ นี่ครับ เกม ลูกบอลทองคืออะไรวะ I guess good enough At last เอาละสุดท้ายเราก็เลือกเกมใหม่ ฉันเบื่อนะ เอาละเราก็เอ้ย1 ปี 2 ปีแล้วครับผม บักกี่ตัววะ level up ผมจับเลเวลเขาครับ จะได้เขียนบท ดีน่าจะอัพก่อน โอเค โอเคไม่แย่เท่าไหร่ เอาละสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดี ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ save ก่อน save เอาละ คลิปนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอรับสวัสดีครับบ๊ายบาย ตัดคลิปก็ต้อง ปิดตัดคลิปครับผม จบแล้วครับขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับรับชมเอ๊ะ